เพลงกูฮิต ไปก่อยโอมกันดีกว่าและทั้งชีวิตมึงรอกูดิดเป็นเฮียอะไรอยากให้กูด่ามึงอยู่ในโพสกู on the road พวกเฮียนี่อิจฉากูตายห่ามึง
ตอนที่เธอเหงาที่ไม่ได้อยู่กับเขาอยากให้ ดี เอ็ม มา อาอาอา ฉันพร้อมเสมอพร้อมจะเจอเธอและเธอไม่จำเป็นต้องลีลา รู้ตัวบ้างไหมทุกนาทีที่ได้อยู่ข้างเธอมันมีค่า เลิกกันไปแล้วแต่ว่าในตอนที่รักกันมันก็ดีนะ ไอ้เหี้ยกูว่ากูใส่ผิดคลิปว่ะไอ้สัตว์
แท็กเตอร์
เออจบแล้ว
โอเคถูกคลิปละไอ้เหี้ยไอ้เมื่อเราลงน้ำมาทีนี้เราแม่งจะเข้ามาสู่โลกที่เรียกว่า Underworld ไอ้เหี้ยเอาเหี้ยเบส เหี้ยเบสเหี้ยเบส
กูเพิ่งสังเกตว่าแบบนี้แบบนี้แม่งฝนตกแบบ แบบอะไรวะ
แบบ ปล่อยๆอะ
แบบแบบแบบ แบบยิบไอ้เหี้ย
มัน rework ล็อบบี้ใหม่ไหมนี่แบบนี้
ใช่มัน rework มัน rework มันเปลี่ยนบ่อย ตรงถ้ามึงเข้ามาตรงห้องเนี้ยที่กูอยู่เนี่ยมึงจะเป็นมันจะมีตู้ไม่ตู้ดิเป็นประตู วี ไอ พี อยู่เว้ยสี สีสีทองทองอะสีทองทองอะ
เดี๋ยวกูขอไปดึงหนวดกัน
นอต ครอบแก่แล้วมือ
เออจริงนี่ไอ้เหี้ยแก่แล้วนี่แค่นี้นี่ไอ้ยา
แต่มึงแก่กว่า
ใคร
มึงไง
ไอ้ยาเบสอย่านะเรื่องนั้นนี่เรื่องเรื่องเรื่องแก่เดี๋ยวสักวันพวกเราก็ต้องเสียชีวิตด้วย เจอกัน
ไม่แต่มึงแต่แต่มึงแก่กว่ากูไง
แล้วทำไมมีปัญหาหรือเปล่าครับ เออสุดหล่อครับ
กูเด็กสุดในนี้เหี้ย
ไอ้ครับก็ดีครับพี่เบสครับเออเออเออเสร็จ กระแดะที่หมายเลยกู คนมีความรักเขาจะกระแดะขึ้นมานิดนึง
ทุกคนกูมาตรงนี้ได้แล้ว
คนมี ไหนวะไหนดูดิ อุ้ยพี่เบสเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำบ้าง พูดไม่ชัด อ่ากูทำไมกูทำไม่ได้วะ
งูอะเอาไว้
เกินไปอ่ะเกินไป เบสมึงไม่ให้กำลังใจแล้วมึงยังจะย่ำยีนี่มึงมึงนี่เป็นคนหรือเปล่าเนี่ย
นั่นกระโดดไปด้านหลังดิ นั่นแหละเออแล้วก็โดดเข้ามา
ความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นห้อง
เออไปด้านหลัง โดดกลับมาอ่าแล้วก็โดดเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
<laughs> เอาไปไปไปรอก่อนนะรอขบวนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็ไปหาน้องมาก่อน เดี๋ยวพี่ไปหานะน้องนะพี่เนี่ยแฟนคลับตัวยง เหล่าเซเลบทั้งหลาย <laughs> กูมาแล้วครับสวัสดีครับ มามา
ไปเลยไอ้เหี้ยลาโก
เอาโอ้ยเบสขึ้นมาก่อนดิเบส เบสขึ้นมาก่อนเบส เบส เบสเบสไปไหนวะกูเผลอเผลอตานิดเดียวไอ้เบสหายเลย ไอ้เบสอยู่ไหนมึงอยู่โลก Underworld ปะเนี่ย เบสแม่งว่ายไปที่อื่นแล้วยะไอ้สัตว์นี่คือกูเล่นเฮียระหว่างรอยคอปเนี่ย เบสบอกกูมา where the fuck are you where are you
อยู่อยู่ในใจนายตลอดกาลไงเพื่อน
กูว่าไม่ใช่นะกูว่าดังนั้นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ไปเพราะว่ามนุษย์คนเรานั้นมันไม่มีหัวใจเว้ยอีอี
แล้วมึงใช้ชีวิตได้ไงเหี้ย
คือจะพูดยังไงเดี๋ยวคือเรามีหัวใจเพื่อเอาไว้
แต่เราไม่มีจิตใจ
เย็ดแม่ฟังกูก่อนตะคือเรามีหัวใจ
ขอโทษแล
เพื่อเอาไว้แบบทำงานปั๊มปั๊มเลือดเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะทำทำงานร่วมกับเครื่องเครื่องเครื่องในเออทำงานร่วมกับอวัยวะภายในของร่างกายเราแต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าเลือดที่เข้าอยู่ในใจ
ทำงานพร้อมกับสโมกิ้งตุ๋ยวะ
เย็ดแม่กูจะเข้าสู่สาระซะหน่อยมึงนี่ไอ้ห่า
สารเลวไอ้เหี้ย
ไม่แบบสาระจริงๆอ่ะไม่ไม่เฮ้ยเอ้ยเจอเบสแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเออพี่เบสครับพี่เบส เอฟ ซี พี่พี่ผมผม เอฟ ซี พี่มากเลย เอฟ ซี ครับพี่อย่าเพิ่งไปนะครับพี่นะผมอยากขอลายเซ็นพี่ก่อนนะพี่
ถ้าสีพี่จริงตามตามพี่มาเดี๋ยวพี่ว่ายน้ำ
แล้วพี่ว่ายน้ำพี่อะไรพี่ขึ้นบกแล้วไอ้สัตว์
อืมพี่พี่เป็นครึ่งหมูครึ่งน้ำ
อ่าพี่แม่งเป็นตัวเหี้ยไปเลย <laughs> ไอ้สัตว์แล้วอะไรเนี่ยกูเดินเดินอยู่แล้วไอ้เบสหายอ่า
อืมเท่ไหม
อะไรนี่เบสมึงหายจริงนะเบส
ใจกูหายจริง
ไอ้เบสอยู่ไหนอะเฮ้ยไอ้เหี้ยกูกูหาไม่ไม่เจอเบส show yourself เบส show yourself กูเล่น Phasmophobia อยู่ show yourself กูใช้ไอ้นี่อยู่ไอ้เครื่องเทอร์โมเทอร์โมมิเตอร์อยู่ show yourself show yourself show yourself
เนี่ย
ไหนวะไม่มีเบสอะไรกูกูเล่นพาสโอ้สวัสดีครับโอ้
คือครับ
สวัสดีครับเดี๋ยวผมขึ้นไปหาครับเออคุณพีรภพเลเลอจิตนะครับพีรภพเลอจิตใช่ไหมครับคุณคุณเป็นเออแฟนแฟนคลับของรัชกาลที่เก้าใช่ไหมครับผม
ไปเลยไอ้เหี้ยหนี
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกูวิ่งมาหามึงทั้งวันเลยฮะกูกูให้เวลามึงทั้งวันได้แล้วเฮียกู spend time with you ไอ้สัตว์ไอ้แม่เย็ดกูมาแล้วกูมาพร้อมกับป้าย looking for flower คือ flower คือเออหานี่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 กูนี่กูไปนี่กูไปแล้วโอ้อีกแล้วไอ้เบสไอ้เบสต
ชะ ลาลาลา
ทำไมตลอดเลยเว้ยนี่เราเนี่ยเราต้องแบบหนีแล้วแบบอยู่ดีก็หายไปเบสเหมือนมึง
อืมเหมือนเขาเลย
เหมือนมึง เหมือนมึง moonwalk ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
พวกเจ้าหาค่าเจอซะ
ไม่เสียเวลากูไอ้สัตว์กูตัดเข้าคลิปได้เหี้ยเจอกันในสัตว์
เอาเกิน
สวัสดีครับท่านผู้เจริญทุกคนอยู่กับผมไปแล้วนะครับมิสเตอร์ฮอยแลนด์นะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับผมในแบบนี้ชื่อว่า The Dark บางแคนะครับผม <laughs> กูเล่นเองได้เหี้ยเพื่อนไอ้ไอ้คอปมึงไม่ต้องเล่นนะกูเล่นเองละโอเคปะ กูเล่นเองละ
นี่เพื่อนกูมาใหม่
โคตรเหี้ย
อ่าครับแล้วก็ The Dark นะครับเขาได้อัปเดตระบบใหม่นะครับนั่นก็คือ notification fixing fixing mixing เอ่อ fixing missing sound in the dark นะครับผม นั่นแหละครับสิ่งที่เขาอัปเดตใหม่แล้วก็ส่วน ส่วนที่อัปเดตใหม่อย่างนึงคือล็อบบี้นะครับผมล็อบบี้นี่มันจะค่อนข้างจะง่ายกว่าเดิมครับคุณจะสามารถเดินไปล็อบบี้ chapter หนึ่ง chapter สอง chapter สาม chapter สี่ chapter ห้า chapter หกได้ง่ายกว่าเดิมแน่นอนครับผม เอาละครับ
เหี้ยเคโคตรเท่
เอาละครับผมกับเออผมกับเอ่อคุณเอลเฟนคุณเอ่อคุณเดลดีดิเตเรหรือคุณเดลดิเตรหรือ หรือหรือเพื่อนผมนี่แหละคนเนี้ย เราจะไปเล่นแบบนี้นะครับนั้นก็ผมขอ warp ไปเลยนะครับ one two three go
โอเคงั้นแปลว่ากูต้องขึ้นมา ไอสัตว์ตรงนี้น้ำโดนบล็อกไอ้เหี้ย
ปวดฟันอะ
นี่สินะ chapter สอง นั้นเราไปกันเลยดีกว่า
เนอะ เออแบบนี้นะ
เพื่อนกูจมน้ำอยู่ในน้ำกูจะตายแล้ว
รี
ปวดเรียนเซตคาแรคเตอร์มา
ตามตามกูมาแล้วกู
โอเคกูกูโผล่มาละ
กูเออ
ดู พวกมึง กูคือ
พระเจ้าเบส
กูกูคือพระเจ้า
แต่ แต่กูโผล่มาในแถวไหนวะ
กูคือพระเจ้า
โคตรเหี้ยเลย
อารักโนมาเนี่ย
หวัดดีพระเจ้าทิพย์
พระเจ้าปลอมเนี่ยนี่พระเจ้าปลอมไอ้เหี้ย
เป็น เป็นไงบ้างพระเจ้าทิพย์
พระเจ้าปลอมพระเจ้าไม่จริงไอ้เหี้ย
เทเว่ทำได้ยังไงกัน
เฮ้ย
ทำได้กันเถอะเว้ย
ไอ้แล้วทำไมทำไมกูทำไม่ได้ปะไอ้สัตว์
เนี่ยเนี่ยโดดต้องโดดไปฝั่งไปโดดฝั่งโดดจากฝั่งนู้น
จริงเหรอมามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก้องลองทำบ้าง
นี่ก็โดดอย่างนี้
ฮะ
โดดพยายามโดดโดดไปที่ไอไอตะเกียงแล้วก็โดดอ่ายาวๆนั่นแหละ
เออจ้า
พี่ก้องลอยไอ้ฟ้ามีจริง
แล้วเกมที่นี่น่าหีก็คือถ้าเราตกน้ำแล้วเราเราขึ้นไม่ได้เว้ย
reset character ดิสัตว์
ต้อง reset character อย่างเดียวไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเวทเวทเวทตามกูมาเวทเดี๋ยวกูลงน้ำตามเวทตามกูมาเป็น
แล้วพวกแล้วแล้วพวกมึงจะเข้าจะจะเข้าสู่โหมดเกมจริงไหมนี่หรือ
นั่นละ
เวทเวทเวท
พวกมึงแค่จะมาเล่นตรงนี้นี่
เวท
ฮัลโหล
เวทเวทดูดูดูที่บ่อน้ำบ่อน้ำใกล้ๆที่มึงเกิดนะ
อืมมันมุดมาใช่ไหมมึง reset character เร็วกว่าเยอะเลย
ไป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 เร็วไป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 เร็วลีลาลีลาอยู่ได้ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แอะ
เฮ้ยพวกให้พวกมึงให้พวกมึง
งั้นเหรอ
ให้พวกมึงมาดูดิเฮียเนี่ยเห็นไหมมันมีมันปรับใหม่นะเว้ยระบบมันมีทั้งห้า player สิบ player สอง player
ล้าน player
สิบ สิบห้า player แล้วก็เจ็ด player ด้วยเฮียตรง
สามแสน player
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นยังไม่ถึงยังไม่ถึงใครมันจะมา
มาเข้ามาเร็ว
เอเม่
ดิสกายูบาวีมี่
โอ้
ซื้อทาเมนีกีดาเอ้ยเดี๋ยวจะขึ้น มันก็จะขึ้นหลังคาตรงนั้นได้ไหมเบส
เดี๋ยวขึ้นขึ้นได้นี่
เข้าเกมไปไอสัตว์มึงเข้ามาล็อบบี้แล้ว
ขึ้นได้เหรอ อุ้ยเชี่ย เอาปกติขึ้นได้ใช่ป่ะ
คนนี้ต้องไปเกิดใหม่เลย
ตะกี้เปิดเข้าห้องไปใช่ไหม
เออยิ้มหน้าหิน
กูไม่อยากพูดพูดพูดเป็นพูดพูดพูดซ้ำเป็นครั้งที่สามอยู่แล้วนะเร็วเร็วเร็วเข้ามาเร็ว
เขารอเขารอมีคนอยู่ไหนก็
เนี่ยกูรอพวกมึงเนี่ยกูมายืนอยู่ตรงนี้เป็นนาทีแล้วเนี่ยจริง
ชั่วโมงมะ
เกือบเกือบถึงแล้วมาเร็วเร็วนี่ห้าห้า player นี่
เข้ามาเลย
อะไรสัตว์
สาม player มีนะทำไมเราไม่เข้าวะ
กูจะเอาห้า player ทำไม
โคตรเหี้ยไอ้สัตว์
อะไรสองน้อง
ลาลาเลฮง
ไอ
เลฮงดูดึงเรื่องนุ่งดังหญิงดงบุงยา
ไม่มีเวท
เดี๋ยวไปหยิบขนมมากินนะ
กุ้งจะบิงกุ้ง
<laughs> ไอเพชร <laughs> เฮ้ยเฮียกูตกใจไอ้สัส
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวมือบางแค
มือบางแค่เย็ดแค่ดักโอ้ สัมผัสถึงถึงความนุ่มและ ใครมัน
มันคือถ้ำ
กูว่านะไอ้มือเฮียนี้แม่งทำไมมันรู้สึกเหนียวเหนียวเพราะอะไรไหมแม่งเพิ่งชักว่าวมาไอ้เฮีย
ถ้ำ แล้วทำไมมันมันถึงมีมืออยู่ตรงไฟสีแดงตรงนี้เนี่ย
อ่ะแล้วทำไมใครมันใครมันอยู่ในเสื้ออ๋ออ๋อกล้องเหรอวะเฮียทำไมตอนแรกกูเห็นเป็นสีดำ
เพอเจอร์
เฮ้ย เพื่อน เราจะเราจะถือไฟฉายทำไมวะในเมื่อเราเราเราไม่ถืออะไรแล้วก็กด F F ไฟก็เปิดไป
อ่ะ เออวะ
มันเป็นดับดับ
เฮ้ยเฮ้ยกูเปิดทั้งสองอย่างก็ได้เว้ย
double ไง double เออใช่
โคตรเหี้ยเลย
ไปเถอะ
เขากำลังจ้องมองอยู่ อยู่ดาร์กบางแค
They looking at me บางโคแล้วพวกมึงไปไวมากอ่ะจริง
นี่ฉันตกมาที่ไหนเนี่ย สำรวจรอบๆนี้มีคนตายด้วยเราต้องทีแบกใส่เว้ย
รู้ว่าทำรู้ว่ามันตายมันตายเพราะอะไรรู้ปะ
เลือดปลอม
ตายเพราะอะไร
ไม่ใช่มันตายเพราะอะไรรู้ปะ
อะไร
เพราะอะไรวะ
ตีนกูเหม็นเกินไอ้เหี้ยมันตายเลย ตอนแรกมันยังไม่ตายเหี้ยกลัวกลัวกลัวตีนกลัวตีนไปยันหน้ามันมันตายเลย
<laughs>
เบสกูบอกแล้วไงว่าหัดขัดเท้าบ้างไอ้เหี้ยหัดแปรงเท้าบ้าง ไอ้เหี้ยเท้าเหลืองจั่วเลย
จัวจัว
เขาต้องรำหรือเหี้ย
เออเท้าดำ
เหมือนเราเล่นแล้วปะ
ยู อะไรอุ้ย
เหมือนเราเล่นเล่นแล้วปะครับ
เออ ไอ้เหี้ยแม่งมันจะดึงกูไปไอ้เหี้ยนะ
แล้วนั่นมันอะไรบินอยู่นะ เฮ้ยแต่แบบเดอะดาร์กบางแคสองเราเล่นแล้วเบอร์
เหมือนเราเล่นเหมือน อืม
กูยังไม่เคยเล่น
เดอะดาร์ก ยังยังเหลือเดอะดาร์กบางแคสามสี่หกห้าหกไอ้เหี้ย
พวกมึงเคยเล่นไงพวกมึงก็ช่วยไกด์คนเป็นเป็นไกด์ที่ดีหน่อยนะกันนะไกด์คนดีๆแบบกูแบบกู ไม่น่ากลัวเลยไอ้กะโหลกกะโหลกเพื่อส้นตีนช้างเย็ดเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวกูจะ
อ่าไกด์ก็ไกด์ก็คือ มีทางกระโดดที่แบบโคตรสูงเลย
แล้วก็กู แล้วแล้วทำไมกูแล้วทำไมกูถึงกระโดดไม่ได้เนี่ย
speedrun gaming ด้วย ไอ้เหี้ยมันแล้วตอนนี้มันก็จะมี Ultimate Way Big มาทำลายรูปปั้น เดี๋ยวรอดูได้เลยกล้อง
โอเคครับผมผมจะเชื่อคนที่เคยเล่นมาก่อนไอ้สัตว์
อืม
<laughs> อุ้ยอะไรนี่ เฮ้ย ultimate
มันมัน
ultimate dummy อะไรนี่
แล้วก็บินไปโคตรเหี้ย
เฮียวาร์ปไปเลย เฮีย
โคตรเหี้ยแบบนี้มันโคตรเหี้ยเลยเว้ย
หลุดหลุดเนื้อเรื่องแล้วเฮียหลุดมันหลุด Q คิว ซี ไอสัตว์ แบบแค่นี้ อะไรนี่มันคืออะไร
อันนี้คือที่ไหนอ๋อช่างมันใช่กูลืมไปมันต้องไปอีกทางนี้นี่หว่า
ไปทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
ไม่อยากได้แต่ฝันวัน
อ๋อใช่ ไอ้เหี้ยทาง
ให้มันเป็นจริงได้ไหม จะเพียงเธอยอมเห็นใจ รับ
มันมันไปทางนั้นดิทางซ้ายดิ
รับฉันพิจารณารับเธอตั้งแต่แรกพบ
นี่มันที่แบบไหนกันเนี่ย
เดี๋ยวกูเปิดเสียงแป๊บ
มาดูรอบๆที่อย่างนี้ดีกว่า เราต้องทำยังไงนะเราไป
ถามพ่อ
ไปหาของ
เนี่ยกูเห็นละไอ้
แถวขอบ
ไอ้เฮียเนี่ยแต่เช้าตอนแรกแล้วเฮีย
อืมแล้วก็มันมันจะไล่เราตอนท้ายไปแต่แม่ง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 ก็ไล่ไอ้เหี้ย
มันโง่ไง
ไอ้ต้องใช้กุญแจอ๋อเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไอ้นั่นก่อนเดี๋ยวว่าต้องปากลัวก่อนนี่หว่า อ่ะ ไม่ต้องปากลัวแล้ว
About to score it up, board it up. A sex my ตีปาปูปูปาปูปา
The sex, money, and style. Baby, don't you cry.
โอ้
มีเสียงเหี้ยอะไรด้วยวะ
เบสเนี่ยไม่เขียนว่า please lock the gas if it break it's super dangerous it's super dangerous นะเพื่อนนะ
อะไรคือมันบินทับไอเวสลงไปเลยวะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูลืมตามพวกมึงไปไงกูลืมขอโทษ my bad จริง
เราต้องหากุญแจเพื่อที่จะล็อก กระจกนั่น แล้วลาวาพวกนี้มันคืออะไรกัน หาโกคี
ๆเบสกูมาหาแล้วเบส
เขาเขาช่วยเธอ อุ้ยเหี้ย
น่ากลัวจัง ให้กูมาหาแล้วพวกมึงรอรอก่อนได้ไหม Waiting for me
อ่ะรอกันรอกัน
I just want
รอรอกันรอกัน
รอคนที่เขา
I just wanna live life for me
ไม่ไม่มึงมึงฟังเพลงของอะไรอะไรวะไอของพี่ดีดีจลาดอะอะไรวะ แมงเม่าอะแมงเม่า
เนี่ยกูไม่รอมึง
แม่งเมาไอ้เหี้ย
Want to just fight for you who who who
มีทางนี้ด้วยทาง นี้คืออะไรวะ
Wanna just fight for you เออ เปิดไม่ได้ด้วยมันล็อก ทางมันเชื่อมต่อกันเนี่ยว่ะเพิ่งเห็น
คานาชิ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 
อะไรนะยากามิชิปะ ครับ
อะไรอ่ะ
ยา
outside key ฮะ
ยากามิชิปะครับ
ยากามิปะ
มากานะอือเนไน
โคตรยากคนเรื่องไอ้สัส
เออกูมั่วๆเฮียกูกูกูตำเละตำเละอร่อยอร่อยเบ๊ะๆเลย
outside key นี่เปิดตรงไหนวะอ๋อนี่
ครับ จะสั่งอะไรครับ
มีตัวเหี้ยอะไรตรงนี้ด้วยเว้ย
อะไรนะครับ
อืม
เอ่อจะซื้อข้าวอะไรมาเย็ด
ฉันคิดว่าฉัน น่าจะอยู่ใกล้ๆกับกุญแจแล้ว
อ่ะทางนี้ตันอ่ะ
ทำไมมันมีอะไรแดงๆด้วยอ่ะเป็นแดงๆสองจุดอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเกตเกตเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกร้านก่อนแล้วก่อนแล้วกันนะเกตนะแล้วก็เดี๋ยวส่งแล้วก็เดี๋ยวเอามือถือไมาให้กูมาถือไมาให้กูเดี๋ยวกูจะดูเมนูไอ้สัตว์
เกินเลย
ว่าไหนจะไปปอยู
Eleven fall will you laugh at me
ทำไมเธอค่าเธอขาถึงเต็มเต็มเมืองวะมึงกูไม่เข้าใจป่ะ สงสัยจริงๆมันเป็นเพราะอะไรกันหรือว่า พระเจ้าลืมแก้บั๊กให้กับโลก
ไอ้เป็นเขาวงกตเหรอเบส
หืม
เป็นเขาวงกตเหรอ
ไม่ฮะก็เป็นทางอย่างเงี้ยถูกปะ
อ๋อ
ก็รอบที่เราที่เราเล่นอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งโลกกลัวความสูงไม่ถูกใจสิ่งนี้ไอ้เหี้ย
กูเห็นด้วยนะคนแล้วคนโลกโลกกลัวความมืดไอ้เหี้ยเพราะมันเขียนว่า The Dark ตั้งแต่แรกแล้ว
แล้วเหี้ยแล้วกูเห็นสว่างทั้งแมปไอ้เหี้ย
ก็ เรามีไฟฉายไงล่ะมึงไม่เข้าใจคนที่มีไฟฉายไง
แล้วกูก็มีนะทำไมกูจะไม่เข้าใจ
อ๋อครับโอเคครับพี่ผมโทษที
เออกูก็มีเหมือนกัน
มันคือเสียงอะไรของมันวะ ไอ้เหี้ยโลกโลกกลัวความสูงมันมันค่อยๆสูงขึ้นอะเบส มันน่ากลัวมากเลยเบส
อืมสูงเท่าแขนปะ
เดด I think I can't make it อะเหี้ยรู้สึกว่ามันสูงเกินไปแล้ว เฮ้ยคอป
อ๋อตรงนี้ตรงเมากุญแจทอง
คอปมึงมึงจำไอ้ Star Wars ได้ปะอะไรวะ
ตาวออะไรเหรอ
เหี้ยเสียงเอฟเฟกต์ไอ้สัตว์
Empire Strikes Back
ตรงนี้เปล่าวะ
กูกลัวมากเลยเบสกูกลัวมากเลยเออ ไอ้ปิ๊บ มันคือตัวอะไรนี่เฮ้ย
ตรง ตรงนี้มีดัมมี่อยู่ด้วย
Everybody stand up Everybody put the body bump up It's a body but the beat come up I got a key cool one deck so doi so doi so doi สวัสดีครับ
ได้ รับเคฟ คี ซอยดิก
Pick up key หยิบครับแล้วก็มันเขียนว่า cape cape key อะ แล้วก็เขียนว่า yes key to open the door I think oh the key is in here
นี่ไงมีมีลิฟต์อยู่ในนี้อ่า
The sex มาบีบาปับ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 
เป็นลิฟต์แม่ง
ทำไมพวกมึงถึงเข้ามาก่อนกูวะ อุ๊ย เบส
โอเค
เบส don't do this to me เบส
เดี๋ยวกูรอกูรอพวกมึงมาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวกูค่อยปลดล็อกล็อกการ์ด
กูขอเข้าแล้วเข้าลิฟต์ก่อนได้ไหมเนี่ยกูเพิ่งมาเนี่ยเฮียกูเพิ่งติดบั๊ก
เฮ้ย
เอ้ยเชี่ยตกใจเบส เออสวัสดีครับเออเจครับ
มาปลดล็อกล็อกการ์ดละ
เจครับเจครับอุ้ย
หนีไอ้ซัด หนีไอ้ซัด
นี่ดิ นี่ดิ นี่ดิ
ผีบอกอีแอแอ
เฮียอีมันผีมันเป็น Optimus Prime Optimus Prime ซิกาโป Optimus Prime พระสับ
ไปละ
ไม่มี
เอาเบสไปแล้วเบส เบส เบส run bridge run
ร่อน แนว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 โอ้โอ้
เบส run เบส quest quest ใหม่ของเราตอนนี้ เราต้องวิ่งไป
โว้โว้
ไอเบส เอ้ยมึงคิดว่าไอเบสไอเบสตายยังไงอะ
มาแล้ว
ฮะจริงเหรอเบส
อืม
โกหกโกหกไม่บาทเนี่ยหรือว่าพูดเล่น
มึงโกหกใครเล็กปะ
โกหกแล้วมึงมึงอาจจะผิดศีลห้านะกูบอกเลยคำนี้
เฮียมึงเป็นเฮียอะไรกับสีนักหนาวไอ้เฮีย
แต่แต่ขอโทษกูไม่ใช่กูไม่ใช่ชาวพุทธ
อ๋อโทษโทษโทษ my bad my bad เฮ้ยกูขึ้นตรงนี้ไม่ได้อ๋อ
กูเป็นชาวมุสลิม
เฟสผิดผิดผิดหลักบัญญัติสิบประการนะ
ปิดหลักเอราวัณเช็คจิตเดีย
เออกินกินอะไรเอาเอาอะไรเกสสั่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดได้ไม่ดู
แล้วก็ตกลงไปด้านล่าง
It's not safe the end of episode two ตื่นชันชันตื่นชันชันแล้วแล้วกู
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาต
แล้วกูเห็นไอ้ไอ้เห็นไอ้ไอ้ไอ้เฮียเบสแม่งเพิ่งเพิ่งลงมาตอนท้ายคืออะไรวะแล้วแม่งตามอัมตูดกูมาอยู่ แล้วประตู
เป็นเพราะตื่นเช้าบิณฑบาตเนี่ย
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตอยู่ทางไกลทางไกลทางไกล บิณฑบาตเดินมอเตอร์ไซค์เดินไปพินใหญ่เดินไปโชโย โช
โชโย
โอโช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 ชิโชปะเตปะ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  ร้องมากูร้องอะไรกูเนี่ย อ้าวไอเบสอุ๊ย ขอรู้ไหมน่าน่ากลัวเกมผีทั้งหมดก็คือเสียงเอฟเฟกต์มึงอะไรเฮีย ไอ้
แล้ว แล้วทุกคนอยู่ในนี้แล้วเหรอ
เออดิไอสัตว์อยู่กันในนี้อะไรเฮีย The Dark The Darknet is your friend เนี่ยไอ้เฮีย ไอ้ส้นตีน กูน่ากลัวน่ากลัวจังเลยน่ากลัวจังเลยวัยรุ่นอาอาอู
น่ากลัวจังเลยอยากตายชิบหายแบบนี้
อูอูอาอูอูอูอาอูอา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  Tonight the music seems so loud. I wish I beat the good is go Baby it better be be It's gonna put a put a put a ba buffet You a baby pu shu pu pe bu u sha ba กูอยากร้องกูอยากร้องเพลงให้เลยนะร้องไม่เป็นไอ้สัส
ปิดคลิปเลยวะ
อ่าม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 า ก็เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคครับท่านผู้เจริญครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับบ๊ายบายครับผมครับเจอกันนะครับ เออกูสั่งอาหารโอเคเดี๋ยวกูสั่งของดิ ครับครับกูรู้แล้วกู ไลน์ ไลน์แมนป่ะหรือว่า Grab ไลน์แมนป่ะหรือว่า Grab ไลน์แมนเนี่ยโอเคโอเคมามามาโอเคครับท่านผู้ชมไปแล้วครับเจอกันครับผมครับ สวัสดีครับ
แบบนี้มันโคตรบอลลี่
ขอบคุณที่รับชมครับเจอกันครับสวัสดีครับ